ลูกค้าเยอะจังเลยเนี่ยเยอะจังเลยหนูโอ้โหโคตรเจ๋งเลยไม่เอาอีกแล้วนะตอนนี้เงินมาประมาณ100กว่าเหรียญทองนะเพื่อนดูก็ดีเลยโอ้ในสุดน้ำตาแทบไหลฉันก็หาเงินได้สินะเฮ้ยขอบคุณที่ฉันมานะเพื่อนนะเอ้ยไม่เป็นไรเลยแต่ว่าแต่ทำไมลูกค้าต้องเลย ฮ่อไม่แต่ขนมปังแล้วไงฮ่อขนมปังก็นี่นะขนมปังครับผมมันมีแต่ขนมปังปกตินะฮ่อฮะใช่เหรอ ก็ใช่ไงก็นายบอกให้ฉันดูแลไม่เหรอก็เอาขนมปังปกติไงร้านขนมปังก็ต้องเป็นขนมปังไม่ใช่เพื่อนนะมันก็ใช่แต่คุณนะขนมปังปกตินี่ก็ปกติฮะโอ้โห นูบนี่แกทำได้ยังไงเนี่ยเอาเป็นไงชมอ่ะไม่ได้ชมแต่ มีแต่ขนมปังปกตินั่นเลยโอ้โหบ้าบอแล้วเนี่ยฮะเอ้ยจะสั่งใหม่โอเคไหมเจอเราแบบว่ามีแบบว่าอะไรพวกนี้ ก็จริงอะแต่ว่าจะทำแต่ตอนปกติเพื่อนนะก็ตอนอื่นทำไม่เป็นเลยอะ ไม่ถามโถ่เอ้ย โอเคถือวันนี้วันดีฉันจะว่า โอเคเขาจะเอามากินแล้ว วันนี้งงมันดีฉันจะเอาแบบว่าขนมปังสุดอร่อยมาวางขายเต็มเลยโอเคไหมเฮ้ยได้เลยไม่ได้เลยว่าแต่ตรงหน้าบ้านไม่สิตรงหน้าร้านมีอะไรไม่รู้เพื่อนนะหน้าร้านมีอะไรอยู่อ่ะไหนเฮ้ย นั่นอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเขาจะมาซื้อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ๋ออะไร อะไรฮะที่นี่จะซื้อแล้วแกไม่มีสิทธิ์นั้นนะไอ้คนขายขนมปัง ผมขายขนมปังก็จริงแต่ ผมจองที่นี่ก่อนนะเฮ้อจองก่อนแต่ไม่มีตังค์ละสิ <laughs> บ้าเอ้ยฉันมึงเก็บตังค์นี่แค่100กว่าเหรียญอีกตั้งโอ้โหเท่าไหร่ไม่รู้นะแล้วพวกนี้3คนเป็นใครอ่ะผมนี่3คนคือแขกผู้มีเกียรติของฉันนะนี่คนขับเรือยอชต์นะแล้วก็คนอะไรนะนักอัดทำยาเม็ดแล้วก็เป็นคนอุกานะมาจากแอฟริกานะแอฟริกา แล้วเอาพวกคุณนะผมเหรอผมเป็นคนขับเรือยอชต์นะครับผมก็แค่มาหาอาหารกินเฉยๆแล้วก็มาซื้ออสังหาริมทรัพย์ <laughs> อสังหาริมทรัพย์แล้วพี่อ่ะฉันเหรอ ฉันก็แค่อยากจะหาที่กบดาน <laughs> แปลกๆแล้วพี่อ่ะอู้อู้ก็อู้อู้ โอเคแต่ผมขอโอกาสได้ไหมอ่ะผมขอแบบ ขอจองก่อนสักประมาณสัก3 เดือนได้ไหมผมเดี๋ยวมาซื้อโอเคเข้าใจไหมเอ้ยทำได้ก็ว่า3 เดือนหาเงินนานไม่ได้นะเอางี้ดีกว่าให้เธอทำขนมปังที่คิดว่ากินแล้วฉันรู้สึกอร่อยอ่ะโอเคไหมอร่อยอ่ะผมต้องเตรียมของกับลูกค้าก่อนแล้วลูกค้ากับที่นี่เรียกอะไรอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเวลาสัก5 นาที 10 นาทีโอเคไหมคุณจะเอาขนมปังสุดอร่อยไปให้คุณโอเคไหม โอเคก็ได้นะเพื่อที่จะซื้อมาเอางี้ดีกว่าเพื่อความสนุกนะถ้าทำให้ฉันแบบว่ากินแล้วกลายเป็นคนดีขึ้นมาได้แต่คนดีขึ้นมาคุณก็เป็นคนดีไม่ใช่เหรอ คนดีที่ไหนมีตังค์ขนาดนี้ได้ฮะโอ้โหจริงด้วยนี่มันก็ไม่ใช่เมืองปกตินี่หว่าเอางี้ได้ถ้าผมทำขนมปังสุดอร่อยพวกคุณกินพวกคุณต้องยอมโอเคไหม ก็ได้นะเดี๋ยวฉันเอางี้ถ้าชนะเดี๋ยวฉันจะให้ที่นี่ด้วยโอเคไหมเฮ้ยจริงเหรอให้นี่จริงเหรอเฮ้ยจริงเหรอจริงเหรออ๋อจริงสิจริงสิเอาล่ะแต่ต้องทำให้อร่อยนะเข้าใจไหมได้เลยครับผมพูดอย่างนี้ผมเต็มพร้อมเลยอะไรนี้มาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างโอเคเราต้องกันเดี๋ยวตอนทึบเอาละคนที่อยู่บนเรือน่าจะชอบกินอะไรที่เกี่ยวกับพวกเป็นปลาส่วนคนอัดเม็ดยา เม็ดนมเม็ด คิดว่าน่าจะเป็นคนที่ชอบอะไรเกี่ยวกับว่าพวกสารอาหารเยอะส่วนอูกานี่ ต้องให้พี่เกกินช็อกโกแลตนะโอเคล่ะมาดูดีกว่าเฮ้ยมีไฟเลยเพื่อนไม่มีไฟนะอุ้ย มันขนมปังทุกคนตายนี่หว่าเฮ้ย นี่แน่ นี่มากระเลดโอ้โหตีเดียวโอ้โหคนตายได้เนี่ยแต่ว่าโอเคมาก่อน เอาล่ะมาเริ่มทำอาหารดีกว่าเอ้ยเริ่มทำขนมปังดีกว่ามี <laughs> ทำไมมันเหมือนคนอาหรับยังไม่รู้แฮะตอนนี้ก็โอ้ยโอเคมาเรามาเริ่มดีกว่านี่มีซุปหม้อ มีถ้วย เอาล่ะฉันมีของวัตถุดิบพอไหมอันนี้มีแป้งโดอ๋อมีคนได้ด้วยเอาล่ะมาเริ่มเลยดีกว่าเอาเค้กโกโก้ดีกว่าโกโก้โกโก้ โกโก้อันนี้โกโก้โอเคโกโก้แล้วก็มีเอาข้าวมาหน่อยฮะมันฝรั่งมีเลยไหมแล้วมีโอเคเดี๋ยวเตรียมโต๊ะต่อพร้อมพอดีมีพร้อมอยู่ต่อไปจะต้องทำดี มีโกโก้มาโกโก้ทำไมบ้างเอ่ยสิ เอามาทำเป็นต้มเป็นชาโกโก้ได้แล้วก็เอานี่มาทำเป็น โกโก้กวนนะต้องมีถ้วยกัน ถ้วยโอเคถ้วยแล้วก็มีน้ำตาลใช่ไหมแล้วก็ต้องการข้าวอ่ะโอเคพอนะ เอาล่ะมาเราดีกว่าต้มส่วนผสมโอเคทำไปเอาข้าว ช็อกโกแลตแล้วก็น้ำตาล ใช่หรือเปล่านะเอ๊ะ หรือเปล่านะเอ๊ะถูกต้องไหมนะไหนสิอ๋อต้องมีนมเหรอไม่ใช่น้ำตาลมันคือนมไม่มีสิบคนเลย มาก่อให้เกิดกลายเป็น นี่เลยช็อกโกแลตกวนเราต้องมีโกโก้ก่อนนี่ก็โกโก้ ทำได้อย่างเนี่ยมีพุดดิ้งมีโกโก้ดิโกโก้โอเคโกโก้นะเอามาสัก 2-3 ชิ้นก็พอแล้วก็ต่อไป ขนมปังเหรอไหนซิว่าไอ้นี่ทำโอ้นานเลยฮะ โอเคเอาน้ำตาลเอานมเอาน้ำมาก่อนแล้วก็มีพวกแป้งโดมีไข่มีสตรอเบอรี่ โอเคต่อไปต้องเอาละแซนด์วิชปลาเหรอโอเคต้องหาปลามาก่อนมีปลากระติกกับแซลมอนโอเค เราจะทำไงหาเดี๋ยวโอเคโกโก้4ชิ้นโอ้โห10อันได้ขนาดนี้เฮ้ย มันกินเยอะเลยเฮ้ย โอเค4ชิ้นแต่ว่าอันนี้ก็แล้วกันโอเคช็อกโกแลต4ชิ้นต่อไป อะไรเกี่ยวกับปลาบ้างนะ เราทำการต้มใส่หม้อ ไม่ได้ฮะ หรือเราต้องเอาไปหั่นดี เอาล่ะฉันมีมีดอยู่นี่มีดนี่ทลายนะโอเค มาใส่เลย งับงับงับโอเค เอาไปต่อไปฮึบเมนูเป็นมาเอ้ยมีเนื้อปลา ปลาย่างแค่นี้เหรอ ไม่มีน้ำมันนี้เหรอ แล้วปลาปกติมันไม่มีโอ้ย แย่จังเลย อันนี้ไปทำเป็นนี่ไงซาชิมิได้ ใส่ฟิลเตอร์ได้ซาชิมิแล้วก็ ปลาย่าง <laughs> ไม่มีอะไรมากกว่านี้เหรอไม่มีซื้อปลาบ้างเลยเหรอ แซลมอนแซลมอนแซลมอนโอเคแซลมอนก่อนเผื่อจะมีแซลมอนให้กินงับงับงับโอเคแซลมอนทำได้บ้างนอกจากทำซูชิแล้วมีต้มผักกะหล่ำไม่มีอะไรเลยมากกว่านี้โอ้โหเอ้ย แย่กันเอ้ยจริงเลยโอเคปลาชับไปก่อนกันปลาชับไปก่อนครับโอเค ตอนนี้ต้อง เอา ทำขนมปังก่อนโอเคขนมปังช็อกโกแลตใช้ขนมปังอะไรบ้างเอ่ยหน่อยสิทำมาใส่ สามารถเอาไปนวดแป้งได้เพื่อกลายเป็นช็อกโกแลต เกตารูเหรอโอเค baking dough ต้องมี นม แล้วก็นมแล้วก็มีไข่ แล้วก็น้ำตาลใช่ไหม ไหนซิมีไหมฮึบฮึบโอเค นมแป้งไข่น้ำตาล มันเป็นแป้งโดฮึบโอเคต้องมีข้าวโอ๊ตหรือข้าวโอเคมีข้าวอยู่ มาใส่เลย ต้องใส่โอเคใส่ข้าวไปใส่ข้าว แล้วก็มีนม ใช่ป่ะนะใช่นมหรือเปล่านะเฮ้ ลืมไปเลยฮะใช่นมป่ะนะตอนนี้โอเคฮึบมา เอ๊บโอเค นมนมต้องเป็นถังอ่ะโอ้โหเหี้ยละ ไม่ใช่เอามาก่อน เอ้ยเอามาก่อนเอ้ยเอามาก่อนเอ้ยอุ้ยโอเค โอเคเกือบแล้วเกือบไปคุณกินนมแล้วโอเค โอเค ข้าวนม น้ำตาลแล้วก็ไข่ โอเคคนเลยโอ้จงเกิดจะเป็น นี่ไงแล้วโอเค ฮึบได้แล้วโอเคนี้ก็ทำการเอา โอ้แล้วก็เอาช็อกโกแลตใส่เหรอ ฮึบนี่โอ้โหโคตรเท่เอาได้แล้วโอเคจะเอาไงดีเอาว่าโอ้โอเคตรงนี้นะโอ้ยเจ๋งโอเคได้หนึ่งอย่างแล้วต่อไป ต้องเป็นพวกของว่าแซนด์วิชเหรอแซนด์วิชต้องไงดี พวกแป้งขนมปังนะแซนด์วิชเหรอที่เขาว่ากัน แซนด์วิช มีไหมแซนด์วิชที่เขาว่ากันไม่มีเหรอ ยากจังเลยฮะ ไหนโอ้เบเกอรี่มีต่างๆมากมายเอ้ยไม่ใช่ แซนด์วิชมีให้มาโอ้โห ขอบคุณครับพี่ แซนด์วิชโอ้นี่มันพวกสปาเกตตี้ต่างๆพวกแบบเอาหมูตุ้มหมูตุ้มหมูตุ้มอ่ะ โอ้โหขนมปังทำได้เยอะขึ้นเนี่ยแต่ว่า เราเอาแซนด์วิชด้วยอีกคนนึงเป็นคนป่าได้กินแล้วช็อกโกแลตอีกคนนึง ไม่ใช่กินพวกผักน่าจะขายวิตามินเงี้ย ผัก ไม่มีผักโอเคมีแครอทกับมันฝรั่งอยู่แล้วก็มีผักผลไม้ไงให้กินหน่อย โอเคไหนซิมีอะไรให้ทำบ้างนี่ เขาคิดว่าพี่น่าจะกินแล้วบ้าง ถ้าเป็นหม้อเล็กๆก็ทำแยมได้ส่วนนี้ไปทำ อะไรต่างๆได้อยู่ อันนี้ไงเป็นสเต็กแซลมอนแต่ต้องมีกันละทำไมเราผ่านได้ต่อแล้ววะต่อข้าวไม่มี โอ้โหไม่มีสักอย่างเลยโอ้โหชีวิตนี้ บาดซบเอ้ย เอาเป็นว่าเฮ้ยนี่ไงเรามีอยู่อะไรอ่ะ มันคือ sweet berry custard เหรอต้มในหม้อด้วยโอเคได้เลย เอาล่ะเอาขวดน้ำอันนึงมีขวดนึงอยู่โอเค ไหน นี่ไง sweetie berry custard มาโอเคคิดว่าพี่น่าจะได้กินแบบว่าเบอร์รี่เต็มแบบเต็มเปี่ยมนะโอเคต้องรีบไปทุกคนอีก5 นาทีโอเคหนึ่งชิ้นแล้วต่อไป พี่ต้องมีถ้วยอะถ้วยโอ้ไม่ใช่ถ้วยดิ โอเคมาถ้วยมา ต้องมีแก้วโอ้โหต้อง ต้องมี อ่ะ เมื่อกี้มีขวดด้วยว่ะโอ้ยสวย แย่ยังลนโอเคได้อ๋อนี่ไง โอเค ได้มาแล้วอีกโอ้โหเต็มตัวของเต็มตัวทุกอย่างเลยอ๋อไม่ใช่ ไม่ได้ทำอย่างนั้นโอเค เหลือแค่2อย่างไม่สิ หลายอย่างเลย โอเคเราทำขนมปังนี่ว่ะขนมปัง วอฟเฟิลเหรอ มา let's go วอฟเฟิลเลย แล้วทำไงอะฮะ อย่าบอกนะ ก็วอฟเฟิลไงวอฟเฟิลน่ะเอาดิ เอาวอฟเฟิลโอ้โหอย่าบอกนะว่ามันห้ามเอาอยู่ข้างบนนะ โอเค ไหนไม่ใช่ เอ๊ะ ทำไงวอฟเฟิลนะเฮ้ยชิบหายแล้ว มันต้องโอ้โห มันต้องมีตู้อบข้างบนด้วยเหรอหรือยังไง <laughs> อย่าบอกนะว่าต้องใช้ระบบไหน นี่ก็ระบบนี่ไงเฮ้ยอย่าบอกไม่ได้เนี่ยมันก็อบได้นะ เอ้ย ถามจริง โอ้ต้องมีฐานด้วยกันเหรอโอ้โหไม่บอกไม่รู้เนี่ยเอาล่ะเรามีได้โอเคจะกลายเป็นวอฟเฟิลที่ฉันต้องการโอเค6ชิ้นโอ้โหเยอะมากเอาล่ะตอนนี้ของเริ่มเต็มตัวเอาล่ะเราจะต้องเอาของโอเควอฟเฟิลทำอะไรต่อได้ เอามา ได้แค่นี้เหรอขนมปังวอฟเฟิลปกติคงไม่อร่อยมั้งต้องเอาห้าคนอีก เอาเป็นโกเบอรี่ทาร์ตนี่ไงทาร์ตไข่นี่ไงทาร์ตไข่อ่ะ ช็อกโกแลตมากกว่านี้น้อยช็อกโกแลตเอามานี่ช็อกโกแลตเอาไปทำทาร์ตไข่ช็อกโกแลตได้เอ้ยเจ๋งอันนี้ต้องมีอันนี้ก่อนโอ้โห ต้องมีเห็ดเหรอ แถวนี้มีเห็ดชลาให้เก็บไหมนะเฮ้ยจะไปได้ยังไงไม่มีนะเพื่อนนะในป่าหรือเปล่าไม่ได้บ้าแต่มันต้องอาจจะมีก็ได้สักทีนะ คือมีเห็ดอย่างเงี้ยให้เราเก็บหน่อยโอ้โหนี่เชื้อราเต็มที่เลย ไม่น่ามีเลยเฮ้ย ดีครับผมอุ้ย มีเห็ดไหม โอ้ยแย่จริงมันมีคงมีเชื้อราที่เราโอ้แย่แล้วโอ้ยคือแต่ทำขนมปังเราซะหน่อย จะเห็ดนะเพื่อนไม่ดีมั้งโอเคดีเลยนะโอเคมีมากกว่านี้ไหมอะฮะ ทำโดช็อกโกแลตมีทาร์ตช็อกโกแลต โอเคทำแล้วโอ้โห กล่องช็อกโกแลตแม่งเอ้ยโอเคทาร์ตโกเบอรี่ โอเคได้มาอีกหลายเมนูเลยแต่ วาฟเฟิลปกติไม่น่าเพียงพอนะ มีครัวซองมีช็อกโกแลตทาร์ตมี อ๋อโอ้โหไข่ ไอ้มีอะไรมากกว่านี้ในขนมปังเนี่ยเอาไปตีใครบ้างเนี่ยโอ้โห เราเชื่อว่ามันดูขนมปังน่าจะเยอะมากๆนะเอาว่าเราเอาแบบ กระดาษไหมแบบว่า ขนมปังปกติเนี่ยขนมปังปกติ ไม่มีกล่องคราฟอีกโอ้โหชีวิต ฉันมีอะไรบ้างในร้านเนี่ยยกเว้นกล่องคราฟเนี่ยโอ้โห เย่ละเฮ้ยอะไรกันขึ้นแป๊บนึงมันต้องมีสักที่หนึ่งที่ฉันเอามาให้ได้ ฉันไม่เอาจอร์จมาแย่แล้วโอ้โหแย่จริงเลย พระเจ้าได้โปรดนะผมอยากจะได้สักอย่างดู โอ้ยไม่เต็มตัวเลยแต่บอกแล้วไงขนมปังธรรมดาก็พอเลยนะไม่พอหนูไม่พอนี่สวยนะมีอะไรไหม อ๋อสปาเกตตงไม่ได้สปาเกตตงสปาเกตตู้ไม่ได้ โอ้เย่ละอยากสตรอเบอรี่อันนั้นบ้างนะนี่ขนมปังแยม นี่ไงโอ้ แต่ว่าขนมปังแยมอ่ะเอาเป็นเอาใส่เฟอร์ไม่ได้เหรอ มันได้อะไรมั้ยมันได้แหละเป็น toast เหรอโอเค toast ต้องใช้อะไร น้ำตาล นมเอามา โอเคมานมมา toast มาขอน้อยขอให้เด็กอีกเมนูหนึ่งได้โปรด ฉันต้องการมากๆเลยได้โปรดได้โปรดอ่ะ ตอนนั้นก็มี บาเก็ตโอเค มากลายเป็นขนมปัง toast 3 ชิ้นแล้วก็เอาแยมมาปาดเลยกลายเป็นแจมโล โอเคต่อไปนี่ไหมอ๋อนี่ไงแซนด์วิช ทำไมฉันไม่รู้มันทำแซนด์วิชได้นะโอ้นี่ไงโอ้หาตั้งนาน โอเคเราต้องเอาแบบว่าโอเคทำ2อย่างแล้วกันนะก็จะมีแบบว่าต้องใช้ ใช่ไหม แครอทกับบีทรูทกับ โอเคเรามีแล้วต่อไปเราต้องเอาเนื้ออะไรปิ้งก่อนโอเคฉันเอาเนื้อดี เนื้อกระต่ายนะปิ้งเลยนะโอเคต่อไปนี่เลยเอาล่ะต่อไปนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กลายเป็นแซนด์วิชนะแซนด์วิชแต่ว่าเป็นแบบแซนด์วิชเวอร์ชัน ของคนที่ไม่กินเนื้อโอ้ยของเต็มตัวเลย โอเคคิดว่าน่าจะเพียงพอละ ปึ๊บปึ๊บแป้งโดไม่ค่อยใช้เยอะเลย โอ้ย ทิ้งหมดเลย ไม่ใช้นะโอ้โห เอาละ ขอเลยขอหน่อยโอเคโอ้ยโอ้ยโอเคต่อไปคือแฮม นี่แฮมเบอร์เกอร์แซนด์วิชแบบโอ้โหเรียบร้อยได้แล้วโอเคโอเคทีนี้ต้องทำงานเสิร์ฟก่อนโลน นิดนึงโอเคสตรอเบอรี่ไม่ใช้เลย ช่างมันก่อนแล้วกันนี้ต้องทำการจัดก่อนเหลือเวลาไม่กี่ทีนะครับต้องจัดจานนะโอ้ยครับผมครับผมผมมาแล้วครับผมพี่ โอเคขอยิ้มหน่อยนะ เพื่อความอร่อยเฮ้ยทำอะไรนะฉันจะซื้อของนะขอโทษครับพี่ มันจำเป็นกว่าพี่อะไร เร็วเข้าเลยเข้าหน่อยนะโอเคโอเคผม1 2 3 4เดี๋ยวให้คนนี้ครับผมอ้อยของมาเลยเอาละไอ้นี้ผมขอส่วนแรกครับผมคุณอุกะอุกะอุกะนี่เลยนี่คือ เค้ก ไอ้ โอ้ไม่เฮ้ยโอ้เอาเป็นว่าฉันเถอะนี่คือเค้กใช่ไหมผมโอ้อูกะอูกะโอเคโอเคเข้าใจครับผมต่อไปผมคิดว่าคุณน่าจะเหมาะต่อไปคือก็คือ นี่ครับผมนี่คือ แซนด์วิชที่เต็มด้วยผักและเนื้อผม ฉันชอบมากเลยนะโอเคต่อไปสุดท้ายคือพี่เป็นด้วยความที่ว่าพี่อยู่ในทะเลใช่ไหมใช่แต่จะพี่อยู่ทะเลน้อง ทะเลชอบกินอะไรวะ พี่ว่าผมคิดว่าพี่น่าจะขาดพวกกับด้วยความว่าพี่อยู่ทะเลน่าจะกินกับพวกโปรตีนนะผมคิดว่าน่าจะ มีที่ว่า โอเคแซนด์วิชปกติครับผมโอเคสุดท้ายก็คือ ของหวานผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับ คนนี้ผมเอาล่ะใครชิมกันดี เหมือนว่าเธอจะรีบมานะรีบครับผมแต่ว่าช่วยชิมด้วยครับผมได้เลยฉันจะชิมเองนะ รสชาตินี่มันเหมือนกับโอ้โห เหมือนกับคนอ้วนตกใส่สึนามิบึ้มเลย <laughs> หมายความว่ายังไงนะโอ้โหอร่อยสุดยอดเลยชอบมากเลยเอาเลย100คะแนนเดี๋ยวคะแนนเหรอแล้วพี่อ่ะ เดี๋ยวก็ชิมดิ รสชาตินี่มันบานแตกเลย <laughs> ไม่เขาว่าเงินนะก่อนหน่อยนะเหรอ แล้วเนี่ยอุกะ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 อ๋อกินไม่ได้เหรออ๋อโอเคหั่นกันโอเคนี่ครับผมอุกะอุกะอุกะ อุกะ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 มันอร่อยไหม เขาบอกอร่อยไหมไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้อ่ะถือว่าโมฆะละกันนะอ๋อร้านนี่คืออะไรเอ่ยนี่คือ ไอติมเจโต้ครับผมโอเคคิดว่ากินแล้วน่าจะ ซึมแซบเข้าสมองครับผมบอกว่าเย็นไหนชิมนี่ รสชาติมันโคตรอร่อยอร่อยอร่อยมากเลยโอ้ยฉันไม่ได้กินรสอาหารอร่อยขนาดนั้นก็นานๆนะเฮ้ยขอบคุณครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าฉันรู้สึกชอบมาแล้วโอเคฉันจะให้นี่ฟรีกับมันก็ได้นะเย้โอ้ยนี่ฟรีสุดยอดเลยตอนแล้วเมื่อกี้มีข้อแม้อะไรมีข้อแม้เธอว่าเธอต้องทำอาหารให้กับฉันทุกๆวันโอเคไหมแต่ทุกวันเหรอ คุ้มใช่ไหมล่ะนะถือว่าแลกเปลี่ยนนะโอเคไหม โอเคได้ครับผม เยี่ยมได้อย่างนี้สิเอาฉันจะให้ที่หลังแล้วคิดนะเอาเราจะมากินดีกว่านะคนนะได้เลยครับผมนะ โอเคได้ครับผมโอ้ย โอเคสัญญานะสัญญาโอเคไหมสัญญาสัญญาแต่ต้องหลังจากนี้เป็นต้นไปนะได้ครับผมเดี๋ยวผมให้ทุกวันเลยตอนนี้ต้องไป จัดเซอร์เวย์ก่อนโอเคผมขอทุบอันที่แบบ มันทำให้ร้านเรานี่เฮ้ยทำอะไรของนายอ่ะเฮ้ยบางอาจทำให้ร้านเรานั้นมีแต่ของที่ไม่น่ากินนี่ไงทาร์ตไปเลยนี่ทาร์ตโกเบอรี่แล้วก็มีขนมปังทาร์ตไปเลยนี่ โอ้ยแต่ว่าโอเคสุดท้ายก็เอาอะไร แยมโลนี่เนี่ยฮึบ ตลาดสินค้าใหม่เราจะเพิ่มตั้งแต่นี้ต้นไปโอเคไหมฉันจะไม่ให้ฉันเสียสินค้าในตัวเดียวเพราะเราจะมาตามขนมปังไม่ได้นู่นไม่ได้โอเคเอ้ยขนมปังมันก็กินขนมปังแหละเอ้ยไม่โอเคชิมไหมเอ้ยก็ได้ รสชาติเหมือนไก่เลยไม่ใช่ไข่บ้าบอแกตีเลย ตีก็ต้องมาตัวเองโอ้ย ตัวอีเนาะโอเคลูกค้าก็เดี๋ยวสามารถชิมพวกทาร์ตไข่ที่นะครับผมเดี๋ยวผมทำใหม่นะโอ้โหจังหวะนี้ ทำในขนมปังอีกแล้วโอ้โห ต้องใช้อะไรยีสต์เอ้ยยีสต์ก็ไม่ให้เดี๋ยวโอ้โหแบบนะขอไปงมให้นึงเฮ้ยไม่ได้เพื่อน